รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มี ไอ คิว ร้อยยี่สิบ ขึ้นไป บุคคลใดมี ไอ คิว ต่ำกว่า ร้อยยี่สิบ ควรได้รับคำแนะนำ
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่เธอ
แสงดาว หญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุด ป่วยเป็นโรคลูคีเมียระยะสุดท้าย หมอบอกว่า เธอมีชีวิตอยู่ได้แค่หกสิบวันเท่านั้น วันแรกที่เธอรู้ เธอบอกเลิกกับศรัทธาชายหนุ่มที่เธอรัก
ฉันบอกให้ออกไป
ในยามที่ชีวิตต้องเผชิญความยากลำบาก สิ่งที่คนเราต้องการคืออะไร ชายหนุ่มกลับมาหาเธออีกครั้ง และขอเธอแต่งงาน แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแสนสั้น ที่เขาได้อยู่เคียงข้างเธอ แต่นี่คือความรักและการดูแลที่ใครหลายคนมองหามาชั่วชีวิตไม่ใช่หรือ
ซึ้งน่ะสิ แต่ถ้าเป็นผม ผมจะให้มันจบแบบนี้
เส้นทา
ที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมาก
แสงดาวขี่รถจักรยานซ้อนท้ายฉัตรทาเป็นระยะทาง สิบ เมตร ในเวลา ห้า วินาที แสงดาวขี่รถซ้อนท้ายฉัตรทาด้วยความเร็วกี่เมตรต่อวินาที
ใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้ง
จากสูตร S เท่ากับ วี ที จากโจทย์ S เท่ากับ สิบ เมตร T เท่ากับ ห้า วินาที V เท่ากับอะไร แทนค่าจากสูตร S เท่ากับ วี ที สิบ เท่ากับ V คูณ ห้า สิบ หาร ห้า เท่ากับ V V เท่ากับ สอง เมตรต่อวินาที
พร้อมกันจักรยานสีแดง
ดังนั้นแสงดาวขี่รถจักรยานซ้อนท้ายฉัตรทาเป็นระยะทาง สิบ เมตร ในเวลา ห้า วินาที ด้วยความเร็ว สอง เมตรต่อวินาที ทำให้แสงดาวพลัดตกจากจักรยานมาฟาดพื้นตายคาที่ สุดท้ายแสงดาวไม่ได้ตายเพราะลูคีเมีย แต่แสงดาวตายเพราะจักรยาน
ไกลสุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ ปลายขอบฟ้า